สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านค่ะวันนี้นะคะแม่จิ๋มมีเทคนิคดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกแล้วค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะปลูกมะเขือเทศนะคะหรือว่าพืชจริงๆสูตรนี้มันก็สามารถใช้ได้กับพืชผักทุกชนิดนะคะปลูกยังไงให้โตเร็วเขียวงามออกดอกเร็วนะคะเพิ่มผลผลิตโดยไร้โรคปลอดแมลงนะคะวิธีไหนเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยค่ะชมดูมะเขือเทศแม่จิ๋มต้นนี้นะคะโอ้ยต้นอวบใบเขียวมากนะคะไม่มีแมลงมารบกวนเลยค่ะตอนนี้นะคะติดดอกแล้วค่ะวันนี้เดี๋ยวเรามาทำปุ๋ยนะคะบำรุงยังไงนะคะให้มะเขือเทศของเราต้นอวบใบเขียวปลอดแมลงไร้โรคแบบนี้นะคะวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้นะคะก็จะมีเปลือกไข่ค่ะเปลือกไข่นี้ใช้สิบฟองขึ้นไปนะคะนำไปตากแดดก่อนค่ะมีเกลือนะคะเกลือนี่เขาก็จะทำให้พืชผักของเราแข็งแรงโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะชูรสค่ะตัวนี้จะดีต่อระบบรากช่วยเร่งรากนะคะให้หาอาหารได้เร็วค่ะทำให้พืชแข็งแรงใบเขียวงามฟ้าทลายโจรค่ะอันนี้เพื่อความสะดวกเราจะใช้แบบว่าเป็นแคปซูลเลยนะคะแต่สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีเป็นต้นเลยนะคะใช้ใบค่ะทั้งต้นทั้งใบเลยนะคะแช่ลงในน้ำนี่ก็จะดีมากๆเลยนะคะแต่ถ้าเราหาไม่ได้ไม่มีก็ใช้แบบนี้เลยเดี๋ยวนี้เขามีเป็นเม็ดเป็นแคปซูลค่ะจะเป็นผงๆที่อยู่ด้านในนะคะอันนี้สามารถใช้ไล่แมลงป้องกันแมลงได้เหมือนกันค่ะยาเส้นหรือยาสูบนะคะหนึ่งซองค่ะนี่มีคุณสมบัติพิเศษค่ะสามารถป้องกันพวกแมลงหวี่ขาวพวกหนอนแมลงต่างๆมากัดกินพืชผักของเราค่ะเดี๋ยววิธีการทำนะคะคุณผู้ชมก็หาครกนะคะเอ่อเนี่ยค่ะนำเปลือกไข่นะคะลงไปตำให้ละเอียดเลยนะคะหรือถ้าไม่มีครกนะคะก็ใช้ถุงค่ะเป็นถุงผ้าหรือว่าถุงพลาสติกก็ได้หาไม้นะคะทุบทุบทุบให้ละเอียดค่ะหลังจากนั้นนะคะคุณผู้ชมก็เติมด้วยโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะนี่จะดีต่อระบบรากช่วยเร่งรากนะคะให้พืชผักของเรานะคะเดินสะดวกหาอาหารได้ดียิ่งขึ้นก็เลยทำให้พืชผักของเราเนี่ยค่ะเจริญเติบโตเร็วค่ะหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะเกลือนะคะประมาณหางช้อนค่ะประมาณหางช้อนนี่นะคะใส่ไปนิดนึงค่ะเสริมให้พืชผักของเราแข็งแรงยิ่งขึ้นนะคะ หลังจากที่ได้นะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ คุณผู้ชม อันนี้แม่จิ๋มทำไว้แล้วนะคะ นี่ ก็จะเป็นผงๆประมาณนี้เนี่ย เนี่ยเราสามารถนำไปบำรุงพืชผักของเราได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมะเขือเทศ มะเขือพริก ได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการใช้กันเลยค่ะ หลังจากที่เราทำปุ๋ยแล้วนะคะ คุณผู้ชมก็ใส่เลยค่ะกระถางละ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะนะคะ นี่คือแม่จิ๋มทำไว้แล้วนะคะ ป้องกันหนอนแมลงตั้งแต่ตอนแรกที่เริ่มเอาลงกระถางเนี่ยค่ะ ป้องกันได้ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าเวลาเรา เอ่อนำพืชผักลงกระถางนะคะ คุณผู้ชม ต้นเขายังอ่อนอยู่นะคะ ใบเขาเนี่ยหนอนพวกหอยทากต่างๆนะคะ จะชอบมากัดกินใบค่ะ ป้องกันตั้งแต่ครั้งแรกเลย โดยการใช้เปลือกไข่นะคะ บดหยาบๆแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมเนี่ยหยาบๆ โรยรอบๆกระถางนะคะ หอยทากไม่ขึ้นค่ะ นี่หอยทากไม่มากินเลยต้นนี้นี่แบบว่าใบสวยงามมากนะคะ เจริญเติบโตเร็ว ด้วยสูตรนี้เลยค่ะ ต้นมะเขือเทศแม่จิ๋มนะแข็งแรงมากนะคะ ตั้งแต่การเริ่มปลูกมีปัญหาครั้งแรกที่แม่จิ๋มลืมฉีดพ่นป้องกันพวกหนอนชอนใบค่ะ พอฉีดนะคะ ฉีดไปครั้งเดียวนะคะ ตอนนี้ไม่มีเลย ไม่มีใบขาวๆเลยค่ะ คุณผู้ชม หนอนชอนใบหายเกลี้ยง เนี่ยค่ะ ด้วยสูตรนี้เลย เพราะฉะนั้นเราต้องฉีดพ่นตลอดเลยนะคะ ทุกๆ สามถึงห้า วันค่ะ ก่อนอื่นเรามาใส่ปุ๋ยก่อนนะคะ บำรุงเร่งการออกดอกค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ โรยเลย ถ้าต้นใหญ่กว่านี้นะคะ คุณผู้ชมใช้สองช้อนโต๊ะได้เลยนะคะ หลังจากนั้นรดน้ำตามเลยค่ะ เวลาเราวางกระถางหรือว่าปลูกมะเขือเทศนะคะ ควรให้โดนแดดแบบนี้นะคะ ไม่ควรที่จะเจอแดดจัดๆนะคะ ถ้าเราปลูกกลางแจ้งแดดจัดๆ ควรที่จะมีวัสดุคลุมดินนะคะ อย่างเช่นฟางข้าวหรือเศษหญ้า หรือไม่ก็กาบมะพร้าวอะไรพวกนี้ค่ะ จะช่วยได้เยอะเลยนะคะ มะเขือเทศนะคะ เขาจะชอบน้ำค่ะ เราต้องให้น้ำเขาตั้งแต่เริ่มการปลูกเลยนะคะ สม่ำเสมอด้วยค่ะ แต่อย่าเยอะนะคะ ถ้าเยอะมากก็จะเกิดโรครากเน่าใบเหลืองนะคะ คุณผู้ชมใช้ปุ๋ยสูตรนี้นะคะ ทุกๆอาทิตย์ค่ะ เขาจะโตเร็วมากนะคะ แล้วก็เร่งการออกดอกตอนนี้ดอกก็ออกแล้วนะคะ ทำให้ดอกไม่ร่วงด้วย ก็จะได้ผลผลิตที่ดีค่ะ ใบเขียวงามนะคะ ส่วนมากนะคะ มะเขือเทศของเราจะประสบปัญหาเกี่ยวกับพวกแมลงหวี่ขาวค่ะ พวกปากดูดนะคะ พูดง่ายๆนะคะ ก็คือก็จะมีแมลงหวี่ขาวนะคะ แล้วก็จะมีเพี้ยอ่อนนะคะ ที่มาดูดน้ำเลี้ยงพวกใบ ทำให้เกิดอาการต่างๆ อย่างเช่น ยอดเขาจะหดตัวนะคะ ใบหงิก อะไรพวกนี้ค่ะ แต่อันนี้ไม่มีเลยนะคะ เพราะว่าป้องกันตั้งแต่เริ่มแรก แม่จิ๋มจะบอกว่าถ้ามันเกิดแล้วมันแก้มันแก้ไม่ได้นะคะ คุณผู้ชมนอกจากว่าตัดทิ้ง เราป้องกันไว้ก่อนได้ตั้งแต่เริ่มลงกระถางนะคะ ประมาณ สิบห้า วัน ต้นมะเขือเทศมีอายุ สิบห้า วัน ฉีดพ่นป้องกันไว้ก่อน แล้วโรคจะไม่มานะคะ คุณผู้ชมเนี่ย หลังจากที่ให้ปุ๋ยแล้วเรียบร้อยป้องกัน แมลงหนอน แมลงหวี่ขาวด้วยสูตรนี้เลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์นะคะ ที่แม่จิ๋มจะใช้นะคะ ก็จะมียาเส้นค่ะ น้ำหนึ่งลิตรต่อยาเส้นหนึ่งห่อนะคะ ก็คือประมาณสองขีดนี่แหละค่ะ นี่ไปแช่น้ำนะคะ ทิ้งไว้ก่อนประมาณหนึ่งคืนค่ะ แต่ถ้าคุณผู้ชมต้องการที่จะใช้รวดเร็วนำไปต้มเลยนะคะ ในน้ำเดือด แล้วก็รอให้เย็นก็นำมาใช้กรองน้ำใสๆได้เลยนะคะ นี่แม่จิ๋มจะใช้แบบแช่ไว้ค้างคืนค่ะ แล้วก็นี่นะคะ ฟ้าทะลายโจรค่ะ หนึ่งแคปซูลนะคะ เราไม่ต้องยุ่งยากเลยเดี๋ยวนี้ใช้เป็นเม็ดได้เลยนะคะ ในนี้นะคะ ตัดเขาจะมีเป็นผงเขียวๆในนี้ ซึ่งจะขมมากนะคะ ใช้กำจัดไวรัสค่ะ เพราะว่าปัญหาที่ใบหงิกนะคะ แล้วก็ยอดหดนะคะ ของมะเขือเทศหรือว่าพืชผักของเราส่วนมากจะเกิดจากเชื้อไวรัสนะคะ ป้องกันด้วยนี่เลยนะคะ เพียงเม็ดเดียวนี่อยู่หมัดเลยค่ะ ต่อน้ำหนึ่งลิตรนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยจ้า เพื่อความรวดเร็วนะคะ แม่จิ๋มก็จะใช้ถังถังฉีดพ่นนะคะ อันนี้จะสามลิตรค่ะ ส่วนอันนี้ก็คือแม่จิ๋มกองไว้แล้วเนาะ พืชผักของแม่จิ๋มไม่เยอะเนาะ จะใช้ประมาณห้าร้อยมิลลิลิตรค่ะ เทลงไปเลย อันนี้คือน้ำที่กรองไว้แล้ว ก็จะได้สีแบบนี้เลยนะคะ ฟ้าทลายโจรค่ะ หนึ่งเม็ด หนึ่งถึงสองเม็ดได้เลยนะคะ ไม่เป็นอันตรายต่อพืชผักค่ะ สำหรับคุณผู้ชมที่ไม่มีนะคะ มีน้ำสะเดาก็ใช้สะเดาได้ค่ะ สะเดานี่ก็เป็นสารอย่างดีเลยนะคะ ที่กำจัดพวกหนอนแมลงค่ะ นี่เอาผงผงใส่เลยค่ะ คุณผู้ชม จากนั้นก็เขย่านะคะ อืม ใส่เลย เขย่าค่ะ คุณผู้ชม มะเขือเทศแม่จิ๋มไม่เยอะนะคะ ก็จะทำน้อยๆ แต่ถ้าปลูกเป็นไร่ก็ทำน้ำหมักไว้เป็นถังๆเลยนะคะ คุณผู้ชม ยี่สิบ ลิตร สามสิบ ลิตร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช้ได้ดีมากๆเลย ป้องกันพวกหนอนชอนใบนี่อย่างเห็นผลเลย แม่จิ๋มใช้มาแล้วนะคะ ก็นำไปฉีดพ่นพืชผักของเราได้เลยค่ะ ฉีดได้ทุกชนิดนะคะ ไม่ใช่เฉพาะเอ่อมะเขือเทศอย่างเดียวนะคะ จะเป็นช่วงเช้าหรือช่วงเย็นก็ได้ค่ะ แต่ดีที่สุดน่าจะเป็นช่วงเย็นนะคะ พ่นแล้วค่ะเนี่ย ป้องกันแมลงหนอนต่างๆค่ะ เพราะมีผลนะคะ ต่อการเจริญเติบโตแล้วก็ให้ผลผลิต ฉีดให้ทั่วเลยค่ะ คุณผู้ชมให้ชุ่มเลยนะคะ จะให้ดีนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่สารเคมีนะคะ เอ่อ ทุกๆ สามถึงห้า วันค่ะ ฉีดพ่นบ่อยๆนะคะ แล้วหนอนแมลงต่างๆจะไม่มารบกวนพืชผักของเราเลยนะคะ ใบเขียวงามค่ะ มะเขือเทศที่แม่จิ๋มเพาะไว้ นี่ปรุงดินอย่างดีเลยนะคะ คุณผู้ชมทำให้มะเขือเทศของเรางามค่ะ นี่เดี๋ยวแม่จิ๋มก็จะย้ายต้นกล้านะคะ ไปปลูกลงกระถางเหมือนกัน อันนี้คือ เอ่อ เกือบเดือนแล้วค่ะ ประมาณ สามสิบ วันคุณผู้ชมสามารถนำไปปลูกลงแปลงได้เลยนะคะ เนี่ย ตั้งแต่ฉีดพ่น เอ่อ น้ำยากำจัดพวกหนอนไล่แมลงต่างๆ เนี่ยค่ะ ไม่มีขึ้นเลยค่ะ คุณผู้ชม หนอนชอนใบหายแล้ว แมลงต่างๆก็ไม่ค่อยมารบกวนค่ะ ฉีดพ่นป้องกันไว้ก่อนเลย นี่เป็นเคล็ดลับง่ายๆนะคะ ในการดูแลสวนผัก มะเขือติดดอกติดลูกแล้วค่ะ ติดผลแล้ว ฉีดพ่นแมลงไว้ก่อนนะคะ ฉีดทั้งด้านล่างด้านบนเลยนะคะ นี่ปลูกในกระถางค่ะ นี่แม่จิ๋มจะโรยปูนขาวไว้กำจัดเชื้อราป้องกันเชื้อรานะคะ นะคะ เปลือกไข่อย่าทิ้งค่ะ มีประโยชน์มาก ทำให้พืชผักของเราแข็งแรงป้องกันแมลงต่างๆศัตรูพืชต่างๆได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ คุณผู้ชมก็ลองนำสูตรนี้ไปทำใช้กันดูนะคะ หลังจากที่เราบำรุงพืชผักของเราเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องป้องกันนะคะ พวกหนอนแมลงด้วยค่ะ เราถึงจะได้ต้นไม้ที่แข็งแรงไร้โรคปลอดแมลงค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะ วันนี้แม่จิ๋มขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะที่รับชม พบกันคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ